8 สิ่งที่ควรเลี่ยงใน imvu 1. การหาซื้อ ID สมัครใหม่ ID สมัครใหม่ที่พูดถึงคือ ID 5 บาท 10 บาท แน่นอนว่าส่วนมาก ID พวกนี้มักจะขายขาด ไม่สามารถมานั่งเคลมที่หลังได้ ถ้า ID มีปัญหาเกี่ยวกับการล็อกอินขึ้นมา เราจะเสียเงินไปฟรีๆ คุณไม่สามารถตอบคำถามส่วนตัวกับสตาฟ imvu เพื่อกู้ข้อมูล ID คืนได้เลย ข้อที่ 2 การซื้อ ID เก่า วงเล็บ หลอกขาย ก่อนจะตัดสินใจซื้อ ID ตรวจสิ่งของภายในตัวและข้อมูลทุกอย่างให้ดี ไม่เช่นนั้นคุณเองอาจจะเป็นคนที่ถูกย้อมแมวโดยผู้เล่นเก่า imvu แทบไม่มีไอเทม rare เสื้อผ้าเก่าๆ แทบตีมูลค่าไม่ได้ อันนี้ในความคิดเรานะ สิ่งที่สามารถอัพราคา ID ได้มีเพียงแค่ Ace VIP และ AP เท่านั้น ข้อที่ 3 การซื้อ ID Creator ถาวร เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งทัวร์ลง เพราะข้อนี้ไม่ได้ห้าม แต่เป็นการเตือนกันมากกว่า ID Creator มีราคา 3,000 บาทขึ้นไป ซึ่งนั่นก็เป็นเงินที่เยอะพอสมควร คุณเองก็คงไม่อยากจะเสียเงินไปฟรีๆ เพราะงั้นสิ่งที่ควรทำคือ คุณต้องมั่นใจว่าคนขายเป็นคนที่สามารถตามตัวได้ และมีข้อมูลเกี่ยวกับ ID ที่ขายให้เราแบบครบถ้วนจริงๆ ข้อที่ 4 การแลกเปลี่ยน ID imvu กับเกมอื่น ปัญหาเกี่ยวกับการล็อกอิน imvu มีเยอะแยะมากมาย แค่ออนแปลกที่ ผิด IP นิดหน่อยก็สามารถโดนระงับ ID ได้ง่ายๆ ไม่ควรหาแลก ID เพราะถ้าโดนแบนขึ้นมาจะไม่มีใครมานั่งรับผิดชอบ ID ของคุณเลย ข้อที่ 4.1 ปัญหาที่คล้ายคลึงกับข้อที่ 4 เป็นการเติมเงินผ่านล็อกอิน นี่ไม่ใช่การกระทำที่ปลอดภัย เราไม่ควรให้ ID ของเรากับใครทั้งนั้น เหตุผลก็ตามข้อ 4 ID ของเราสามารถบินได้ง่ายมาก เบื้องต้นเราพูดถึงปัญหาเกี่ยวกับการเติมเงิน เกี่ยวกับการล็อกอินเป็นส่วนใหญ่ แต่หลังจากข้อที่ 5 เราจะพูดถึงสิ่งที่ควรเลี่ยงในตัวเกมกันบ้างแล้วนะคะ ข้อที่ 5 บุคคล toxic เป็น basic และเป็นพื้นฐานของเกมแนวๆนี้ ที่จะมีคนมากหน้าหลายตาที่เราจะต้องพบเจอและปวดหัวกันมาอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยที่ไม่ดีทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจที่ได้ฟัง การก่อกวนผู้เล่นคนอื่นๆ ถ้าได้พบเจอกับคนพวกนี้ ไม่ต้องไปตอบโต้หรือสนใจ ถ้าคุณเป็นเจ้าของห้องสามารถเตะเขาออกไปและแบนทิ้งได้เลย หรือไม่ก็report ธงขาวภายใน imvu ซ้ำไปอีกครั้ง ข้อที่ 6 โรคจิต มีทั้งไทยและต่างชาติ รวมถึงโปรแกรม imvu จะมีฟังก์ชัน 18 บวก แต่เราคงไม่อยากจะไปอิอะกับคนที่เราไม่รู้จักหรอกจริงไหมคะ เพราะงั้นถ้าเจอกับคนประเภทนี้ ให้เราด่าส่งไปเลยค่ะ เอาให้มันอายจะได้ไม่กล้ามายุ่งวุ่นวายกับเราอีก ข้อที่ 7 พวกขอของ วิธีเลี่ยงง่ายๆ คือเมินไม่ตอบอะไรกลับไป แต่ถ้ารู้สึกว่ามันเยอะจนน่ารำคาญมากจริงๆ ก็สามารถบล็อกอีกฝ่ายทิ้งได้ และมาถึงข้อสุดท้าย เป็นข้อที่มีการโต้เถียงกันมากที่สุดใน imvu ข้อที่ 8 การขอพิกัดสิ่งของต่างๆ นับเป็นคำถามที่ยอดฮิตจริงๆ ว่าผิดไหม ควรหรือเปล่า คำตอบคือ การขอพิกัดใน imvu เป็นสิ่งที่ควรเลี่ยง ไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ควรทำ แล้วไม่ต้องเอาหลักฐานมากางให้ฟังนะ ก็ไม่ได้ทำเองนี่คะพี่ลา ไม่ได้เป็นคนทำผลงานชิ้นนั้นขึ้นมาจริงๆ แต่ก็เป็นคนค้นหาด้วยตัวเอง แล้วมึงเป็นไรอ่ะ ทำไมไม่ค้นหา มานั่งถามคนอื่นอยู่ได้ หยอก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 นี่คือทั้งหมดที่นึกได้นะคะ มาช่วยทำให้สังคมในเกมดีขึ้นกันเถอะ ไม่เริ่มจากตัวเรา แล้วจะเริ่มจากใคร ฝากไว้ให้คิด